นี่ครับมาเบื้องหลังนี่มีหยังบ่ เครื่องน้ำใส่ติ่งลิงแท้ เอา รุ่นครับรุ่น รุ่น รุ่นโอ้โห พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้พาพี่น้องมาใส่อ่าตุ่มปลาไหลเด้อครับเด้อ นี่ครับมีตุ่มอยู่หาหลัง หลังนี้ห่างก็มู่ครับผมถือกหนูกัดก็เลยเอาลวด อ่า ขอดขอดไว้ กะใส่งานได้คือเก่าครับผมว่าแตง่าดี <laughs> อ่ะเหยื่อของเราเป็นเหยื่อใส่เดือนนะครับเด้อ นี่ครับ ห่อเหยื่อไว้ลักษณะนี้ครับผมเป็นเหยื่อ ไส้เดือน จัดไปครับ นี่ครับผมใส่ไว้เรียบร้อยครับผมหาหลัง ไม้เป็นน้องสะ สาเจ้าของนี่ละ พี่น้อง นี่ครับ เอาทารุ่น มืออื่นเศร้าหมดแล้วครับ ว่าสิมันบ่มันครับผม พ่อใหญ่เสียหมอบก้นฉีกกระเดียนให้ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีย่ามเศร้ากับบ่แฟน หาโมงจีเที่ยงแล้วครับผมเดี๋ยวไปรุ่นปลาไหลกัน ว่า สิมีแต้มบ่ไปครับนี่ครับมาเบื้องหลังนี่มีหยังบ่ เครื่องน้ำใส่ติ่งลิงแท้ เอา รุ่นครับรุ่น รุ่น รุ่นโอ้โห พี่น้อง ของแท้วะ อุ้ยสาม อือ นี่ครับ ตุ่มที่ผมเอาไปใส่อันอ่า สี่โตครับหลังนี่ สี่หาว ตุ่มที่ผมไปดักปลาไหลครับโอ้แม่นดักกบครับหนึ่งสองสามสี่โตครับ หางโตบ่ใหญ่ปานใดครับผมนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่โตแล้วครับพี่น้องคันนับบ่ผิด นี่โอ้ ง่าปลาไหลมันต้องรุ่นนี้ครับผมทอ สามนิ้วมั้งนี่ นี่ มันต้องรุ่นนี้ง่าปลาไหลนะมันต้องหาทางเขาง่ายครับ โอ้ หลังแรกมาแล้วครับผม สี่ตัว จัดไปครับ โอ้ยมันบ่เหมือนสี่มันหาเหมือนตัวนี้ไหม หนึ่งสองสามห้าโตครับ หาตัวหาตัวพี่น้องบ่เหมือนสี่ หนึ่งนั่นหนึ่งสองสามสี่หาเห็นหาหัวครับ นี่ครับ นี่หนึ่งหลัง โอ้ น้ำใสเห็นหอดง่าตุ่ม คือสิบ่มีหยังดอกมั้งนี่ เอา หลุดครับหลุด เฮ้ย บ่มีหยังอีหลีครับมิดซีรี เออ ใส่ดู หลังนี้ดู เฮ้ย คือว่าเขา เฮ้ยยังวะ คือว่าเขาวะ เอา เด็กสองหลังเด็กสองหลัง เด็กสองหลัง เฮ้ยหลังนี้คือเป็นสีเอียงเอียงแบบนี้วะ มียังวะ ลุ่นครับลุ่น เฮ้ย พวกเขา ยังวะ เอานั่นเดี๋ยวอยู่หันหลังหนึ่งครับ เอาหลังสุดท้ายครับมียังบ่ มียังวะอะไรคือพวกเขาวะ โอ้ยพี่ โอ้ย เขาหลังห่างๆครับบักไงครับ พี่ โอ้ย พี่ โอ้ บักไงตัวหนึ่งครับ โอ้ยบังง่าไม่ไผ่ ไม่ไผ่หักเลย ไข่ตัวโบออกครับ นี่ครับ ไม่คัดไม่คัดถึงกับหักเลย โอ้ โอ้ โอ้โจ แปรโลครับตัวนี้ เขาเขาล้างห่างๆอ๋อจังว่าบานที่นี่ นี่ครับพี่น้อง จันห่างๆเขาปลาไหลใหญ่ครับ โอ้ย อือ นี่ ตัวนี้ครับ เครื่องโล บักไงครับ นอกนั้นมีแต่ตัวกระดูกกรอบหาตัวครับ สรุปแล้วหมาน หมานหมาน นี่ผลงานครับหมานหมาน ผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลาย สูตรผมนี่ต้องปรุงก่อนครับรสห้างครับผมรสดีลงไป ปลาแดก เฮ็ดเองต้มเอง ของผู้เฒ่าครับ น้ำปลา น้ำเดือดเดือดเทน้ำอันนี้เขาลงครับ จวดครับพี่น้อง จวดเลยบานที่อืม เอาผมมีผักยังก่อนปนี้เสียหมอผักไส้บ่ นี่ครับผักไส้ไส้ออมปลาไหลครับอันนี้ใบยี่หร่าโอ้ สารพัดผักครับอยู่ในนี้ นี่
ไปเลย
โอ้ยผักอีเลือดก็มีครับ
ผักกัน
นางเลือดโอ้
ผักคุ้นเลือด
คุณเลือด ใบก็
ผักเกลือเลือด
<laughs> โอ้เบิ้งพี่น้องของแท้ นี่เอ้ยเอาลงมานี่เราหอมใส่กันครับบัดนี้ โอ้หอมห่วยๆ เอาถ้าพัก ถ้าพักเพื่อจังหน่อยจวดพี่น้อง นี่ตำแตงครับตำแตง อืมคักเลย
อันนี้อันหนึ่ง
นี่ผมพี่น้องอ่อมปลาไหล ของแท้ นี่ นี่
มันแซ่บ
จวด
คุ้ม
คือผมมาเอาแล้วซื้อเขาไม่เลยเลย ไก่ปานนี่พวกละ
เป็นผู้ลุกหนึ่ง
บ่ใส่ไอ้นี่นั่นแนวใส่นั่นใส่บาตร
อืม
โอ้ใบหลาใส่กัน คักเลยว่ะ
เข้ากันบ่พวกนี้
เอาหอนข้อบาบาบอยู่เนี่ย
เฮ้ย อยู่ไกลวันไหนก็มากินมันว่าคาขี้เกียจ <laughs> เสียบพี่น้องโดนๆเทียกิน ปลาไหล เนี่ย ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เกือบมันบ่หมาน
จำได้ไหมกันว่าว่า
อืม
เจ็บบ่โดด